ช่วงใกล้สอบอะ ต้นชมพูพันทิพย์ที่เนี่ย จะออกดอกสวยมากเลยอะ
ไว้มาดูกันนะ
เธอก็สู้ๆเหมือนกันนะ เอาใจช่วย
เดี๋ยวเหรียญทองมาฝากเลยเธอไม่ได้ทำอย่างที่คนอื่นเขาว่าแล้วทำไมถึงไม่บอกอ่ะ
จะให้บอกว่าเราไม่ได้ทำ แต่พี่สาวเราทำกันเหรอ
เราคบกันแบบไม่มีอะไรกันได้ปะ
พ่อ
เขาก็ถูกพักการเรียนไปเหมือนเธอนั่นแหละ แต่ทำไมถึงยังไม่มาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะมาถามทำไมทุกวันเนี่ย
ไม่ได้เห็นมาหลายวันละสงสัยไปร้องที่โรงแรมอื่นอะ
ชิเดน ไม่เปลี่ยนชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะไปกันแล้วนะเว้ย รอบรองนะเว้ย
พวกมึงไปกันเถอะ
อ้าว ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
กูเลิกเล่นแล้ว
เออเออตามใจมึง
เฮ้ยพี่แป้ง เราไปเยอรมันกันเถอะ ก็พี่เคยบอกไม่ใช่เหรอ ว่ามีเพื่อนเสิร์ฟอยู่ที่นั่นน่ะ เราไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่นกันเถอะ
มันต้องทำงานทั้งวันเลยนะ เหนื่อยมากเลยรู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วมันก็หนาวมากเลยนะ แกจะทนไหวเหรอ
มันก็คงหนาวแหละ แต่มันก็น่าจะทนไหวไม่ใช่เหรอ
แน่ใจนะ นี่แกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ดีแกมาพูดเรื่องนี้เนี่ย
เฮ้ย ได้ข่าวจะแขวนสตั๊ดเหรอ โอ้ยนี่เราอุตส่าห์จะมาเชียร์เลยนะเนี่ย อย่างนี้เราก็อดได้เหรียญทองแล้ววะดิ
เธอหายไปไหนมา
เราไปหางานใหม่ทำมา
เอ้ยนี่ เรามีพี่คนนึงอ่ะทำงานอยู่ที่สมุย เธอสนใจไปร้องเพลงที่นั่นไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปเป็นบาร์เทนเดอร์
ลำบากนะ จะไหวเหรอ
ไหวดิ จะได้อยู่ด้วยกันไง ก็ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกัน
พรุ่งนี้มีแข่งไม่ใช่เหรอ รีบกลับบ้านไปนอนเถอะ เราอะ ยังอยากได้เหรียญทองอยู่นะ ไปก่อนนะ
พรุ่งนี้เจอกัน
ผมรอเธออยู่นาน แต่แล้ว เธอก็ไม่มา
กว่าจะคบกัน รักกันตั้งกี่ปี บอกลาทันที
ไปก่อนนะ
วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย อยากให้เธอรู้ เสียใจ
หลังจากวันนั้นน่ะ ผมก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย
กว่าจะคบกันมาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าจะรักกันมันนานแค่ไหน กว่าจะเข้าใจกันและผูกและพันมากมายกลับต้องถึงเวลาจากกันแสนไกล มองดูใบไม้ที่ร่วงลงมาสู่พื้น ไม่ช้าไม่นานยังมีใบใหม่ขึ้นมา เจ็บปวดข้างในหัวใจ ที่ต้องเอ่ยคำร่ำลาเพราะรู้ว่าคง ไม่มีวันกลับมา กว่าจะคบกัน รักกันตั้งกี่ปี บอกลาทั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย อยากให้เธอรู้ ฉันเสียใจ กว่าจะคบกัน รักกันตั้งกี่ปี บอกลาทั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย อยากให้เธอรู้ ฉันเสียใจ อยากหยุดยั้งวันเวลาให้ช้าให้พอทำใจ จับมือฉันไว้นานๆได้ไหม มองดูใบไม้ที่ร่วงลงมาสู่พื้น ไม่ช้าไม่นานยังมีใบใหม่ขึ้นมา เจ็บปวดข้างในหัวใจ ที่ต้องเอ่ยคำร่ำลาเพราะรู้ว่าคง ไม่มีวันกลับมา